ของฝากจากอังกฤษที่บอกกันเอาไว้นะฮะ
นะฮะมาแล้วครับ
นี่ครับครบชุดเลยครับเสื้อพร้อมผ้าพันคอจากสโมสรเลสเตอร์ซิตี้คือเป็นควันหลงจากที่สัปดาห์ที่แล้วจบโอลิมปิกเนี่ยผมได้ไปกับคณะมวยไทยไฟท์ก็ไปดู มวยชกเสร็จแล้วก็ได้เข้าไปดูฟุตบอลด้วยนะครับเพราะว่าลีก เดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ยเปิดฤดูกาลเลสเตอร์ซิตี้พบกับปีเตอร์สโบโรบอลเตะบ่าย 3นะฮะแต่นี่เราให้เข้าไปดูบรรยากาศในห้อง VIP ที่ เขาเชิญแขกเข้าไปทานอาหารตั้งแต่เที่ยงเลยนะครับ
โอ้โห
จบอาหารเที่ยงก็ดูฟุตบอลบ่าย 3 นี่เป็นห้องจัดเลี้ยงที่สามารถเดินทะลุออกไป ใน King Power Stadium ได้เลยปีเตอร์ชไมเคิลไปด้วยเพราะว่าลูกชายก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลเนี่ยเป็นผู้รักษาประตูของเลสเตอร์
ใช่ครับ
ในตอนนี้นะครับ ก็นี่ครับประธานสโมสรคุณวิชัยรักศรีอักษรวันนั้นพาทัวร์ทั้งนักข่าวแล้วก็นักมวยไทยไฟท์ด้วยครับลงไปถึงห้องนักเตะปีนี้เด่นๆของเลสเตอร์นี่มีเดวิดนูเจนพอลคอนเชสกี้แคสเปอร์ชไมเคิลเจเมนเบกฟอร์ดพวกนี้เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับปรากฏว่า คนดังสุดก็คือบัวขาวปอประมุขกับสุดสาครสอกลิ่นมีนักมวยนักบอลนี่รู้จักเลยนะครับแล้วก็ขอถ่ายรูปด้วยเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
แน่นอนเลย
นี่เป็นบรรยากาศนะครับที่ exclusive จริงๆครับเพราะว่าประธานสโมสรพาทัวร์เองนะครับลงไปถึงห้องแต่งตัวก่อนที่จะลงแข่งขันนะครับ
ครับ
ส่วนบรรยากาศในสนามก็คึกคักทีเดียวนะครับเพราะว่า สัปดาห์ที่แล้วเป็นนัดเปิดฤดูกาลเลสเตอร์พบกับปีเตอร์สโบโรแล้วก็เปิดฉากด้วยการชนะปีเตอร์สโบโรไป2-0 วันนี้ก็จะมีคิวออกไปเยือนแบล็กเบิร์นโรเวอร์ด้วยนะครับคุณวิชัยซึ่งเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรได้เป็นปีที่ 3 ก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีทองที่เลสเตอร์จะกลับขึ้นไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับในฐานะคนไทยก็บอกว่าในเป็นเจ้าของทีมก็หวังว่าจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ให้มากที่สุดเพื่อเป็นฐานสร้างนักเตะไทยไปเล่นในอังกฤษนะครับ
เราก็อาจจะเริ่มโดยที่จะเอา academy เข้ามาสักเด็กไทยของเราเริ่มสร้างมาให้อยู่ที่นี่คือมาทั้งฝึกนะครับตัวฟุตบอลแล้วก็มาเรียนนะฮะเราก็พยายามที่จะเอาเยาวชนตั้งแต่อายุ 16 ถึง 19 ในเบื้องต้นอาจจะสัก 20 หรือ 30 คน เราเริ่มจากปั้นในปีนี้นะครับและให้เขามีโอกาสที่จะได้เข้ามา เห็นนะครับว่าฟุตบอลในอังกฤษนี่เขาเล่นกันยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับเด็กไทยของเราที่จะก้าวเข้ามาเป็น step แรก แล้วผมเชื่อว่าทางเลสเตอร์เราก็ให้การสนับสนุนแน่นอน
เอาแต่ตอนนี้รับไปก่อนเลยนะครับ <laughs> สายแรกที่โทรเข้ามาครับ 026835010 รับเซตนี้ไปเลยครับเสื้อเป็นเสื้อชุด
ชุดแข่งเลยใช่ครับ
ใหม่ของปีนี้นะครับพร้อมกับผ้าพันคอนะครับ 026835010 ครับ
สายแรกสายเดียวเท่านั้นเองนะครับรับไปเลยนะครับ2ชิ้นนะครับจากทางเลสเตอร์แล้วก็ทางทันโลกกีฬาครับผมมีภาพบรรยากาศการคว้าแชมป์แรกของเซบาสเตียนโลบในการแข่งขันแรลลี่โลกครับที่เยอรมนีมาฝากกันเป็นการทิ้งท้ายของทันโลกกีฬาวันนี้และพรุ่งนี้
ครับ วันนี้เราลาเลยครับ
7:30 น.มีนัดกันที่ช่อง 3 วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ